สวัสดีครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ รถ Isuzu D-Max All New 2022 นะครับ ตัวนี้ไฟท้ายค่อนข้างจะหายง่ายง่ายดายนะครับ แล้วราคาค่อนข้างจะสูงเลยมาติดตั้งกรล็อกฝาท้ายอัตโนมัตินะครับ แค่ล็อกรถนะครับ ฝาท้าย จะฟรีนะครับ ตัวนี้จะเป็นใช้มอเตอร์ไปดึงสลักออกนะครับ เพื่อไม่ให้เปิดฝาท้ายได้ เวลาจะเปิดนะครับ ก็กดคลายล็อก ก็จะเปิดได้ปกตินะครับ เวลาปิด นะครับ ล็อก ฝาท้ายจะเปิดไม่ได้ คลายล็อก ครับ ตัวนี้เวลาขโมยจะขโมยนะครับ จะถอดน็อตนะครับตามตำแหน่งนี้นะครับ จะถอดน็อตแค่2จุดนะครับ ก็สามารถถอดไฟท้ายออกไปได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องติดตัวล็อกฝาท้าย นะครับ เพื่อไม่ให้เปิดได้ นะครับ ท่านใดสนใจเชิญนะครับ ที่นครยนต์ออโต้ซาวด์